1 กรกฎาคมที่ทางศบคแล้วก็รัฐบาลเนี่ย ก็จะนำพาโควิดเนี่ยไปสู่โรคประจำถิ่นเรื่องนี้ยังไงครับท่าน
ก็ต้องรอประกาศความชัดเจนจากศบคก่อนนะครับที่จะเข้าสู่โรคประจำถิ่น
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ถ้าถามว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรา
ครับ
พร้อมที่จะเข้าสู่โรคประจำถิ่นไหมนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าในแง่เรื่องของมิติทางสังคมเศรษฐกิจนี่ก็คิดว่าคงมีความพร้อมนะครับ แต่ถ้าในเรื่องของสาธารณสุขก็อาจจะยังมีความกังวลอยู่เล็กน้อยครับในเรื่องของสถานการณ์และก็ในเรื่องของ ภูมิคุ้มกันนะครับในเรื่องของ ตัววัคซีนนะครับตอนนี้เรายังฉีดวัคซีนในเรื่องของ เข็มกระตุ้นนะครับเข็ม3นี่ยังได้ค่อนข้างที่จะน้อยในกลุ่มเป้าหมายนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม608ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางและก็สถานการณ์โรคตอนนี้ก็อาจจะยังมีทิศทางที่ ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้เราก็
อืม ครับ ครับ
มีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นนะครับ
ครับคือ
แต่ถ้าจะบอกว่าโรคประจำถิ่นในความหมายที่
อืม อืม
จะเปลี่ยนแปลงไปกับโรคระบาดที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือว่า ในมุมมองของโรคประจำถิ่นความหมายก็คือว่ามันเป็นโรคที่มันมีอัตราป่วยคงที่และเราสามารถคาดการณ์ได้แล้วว่าในเรื่องของตัวจำนวนในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของช่วงเวลาของการระบาดเนี่ยเราสามารถคาดการณ์และก็วางแผนที่จะรองรับ ได้เป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งถ้าเป็นโรคประจำถิ่นจริงนะครับ ในเรื่องของการนิยามของโรคติดต่ออันตรายก็อาจจะต้องถูกยกเลิกเป็นเหมือนกับว่าโรคที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของมาตรการ
อืม อืม
การจำกัดในด้านต่างๆของประชาชนนะครับเรื่องของการปิดสถานบริการเรื่องการกักตัวอะไรต่างๆก็จะถูกยกเลิกไปนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ซึ่งก็คิดว่าสุราษฎร์ธานีเราก็น่าจะมีความพร้อมระดับหนึ่งที่จะเข้าสู่โรคประจำถิ่นครับ
อื ม ครับผม